ฝ้าย ชอบงานวิทยาศาสตร์ป่ะ
ชอบมากเพราะเป็นจริงๆเนี่ยเด็กสายวิทย์
สายวิทย์เหรอ
จบวิทย์คณิต
เอ้ยดีอะถ้านี่ชอบวิทยาศาสตร์อยากจะเชิญไปเที่ยวงานนี้เลยนะฮะนั่นก็คืองานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติปี
อืม ครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะเนื่องในสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเนี่ยจัดโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับรวมสุดยอดนิทรรศการและกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นในรูปแบบของเล่นเรียนรู้พบกับนิทรรศการนะฮะ Climate Change นะฮะสร้างความตระหนักเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยภาพยนตร์แบบ โฟร์ ดี นะฮะ Simulator จำลองแบบสถานการณ์เสมือนจริงเลยท่ามกลางอุบัติภัยทางธรรมชาติครับนิทรรศการเมืองแห่งถั่วฉลองปีสากลแห่งถั่วพอลนะฮะรู้จักถั่วพอลหรือถั่วเมล็ดแห้งชนิดต่างๆนะฮะนิทรรศการอนาคตเทคโนโลยีชีวภาพโลกพบกับ พบกับไหดินเผาของไทยนะฮะชมการเปลี่ยนแปลงสภาพของปลาร้า
เอ้ย
อาหารหมักที่เราชื่นชอบโดยเฉพาะคุณ นะฮะ
<laughs> ชอบมากนะคะอ่ะนอกจากนี้ยังได้พบกับนิทรรศการยานยนต์แห่งอนาคตและการขนส่งพบกับโฟมรถโฟมสะเทินน้ำสะเทินบกบนรถตุ๊กตุ๊กพลังงานแสงอาทิตย์นะคะนิทรรศการมหัศจรรย์แห่งไข่ทำความรู้จักกับไข่ต้นกำเนิดของทุกชีวิตนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังพบหุ่นยนต์ดินสอมินิหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุและพลาดไม่ได้กับการพบแมลงชนิดใหม่ของโลกที่ได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรม
อืม
สยามบรมราชกุมารีค่ะขออภัยนะคะ ได้แก่มดทหารเทพาตั๊กแตนคูหารัฐและผีเสื้อรัตติรินนะคะอ่าแฟนๆอาเล็กและพรีมพลาดไม่ได้ค่ะ
อืม โอ้ดูดิเด็กๆวิ่งตามกันกรูเลยนะฮะ
เยอะมากเลยนะคะพบกับอะไรอีกครั้งได้ในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมและพรีมนะคะรานิดาได้ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติณ Impact เมืองทองธานีค่ะ
มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะฮะที่ เอ็ม แพค นะครับก็ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะฮะหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ เอ็น เอส ที แฟร์ ดอท คอม นะครับหรือว่า Facebook ก็มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะฮะหรือว่า ไลน์ ไอ ดี ก็มีครับก็แอดไปเลยที่ Thailand เอ็น เอฟ เอ็น เอส ที Fair นะฮะหรือว่าจะเป็น Instagram ก็ Thailand เอ็น เอส ที Fair เหมือนกันเลยนี่ไงแมลงต่างๆเห็นไหม
อเล็กหน้าตาดูรักแมลงเนาะ
อะไรวะรักแมลง
ก็เขาทำหน้าแบบอีอย่างเงี้ย
<laughs> เฮ้ยน่าสนใจอ่ะคุณน่าสนุก่สนานไปกันไหมอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ใช
Impact เอง
ใช่ไปได้
เดี๋ยวเลิกงานแล้วไปเลยเพราะว่ารอรถหายติดประมาณสี่โมงเย็น แล้วเราค่อยกลับเข้าเมืองกัน
เหรอ
อืม
รถเขาไปไหนกันนะทำไมมันต้องติดยาวขนาดนั้นน่ะ
โอ้มันติดอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ พักสักครู่ครับ